เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนขึ้นเหนือครับ และเมนูที่อยากกินนั่นก็คือ น้ำพริกหนุ่มครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก รสชาติลำขนาด และอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับครับ ช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะ เพราะฉะนั้นเราไปทำสองเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับหน่อไม้ผัดหมูสับ และน้ำพริกหนุ่มลำๆครับไปทำด้วยกันดีกว่า เอาละครับนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับที่ทำน้ำพริกหนุ่มนะครับเริ่มต้นที่หอมกระเทียมเอาไปปิ้งเอาไปเผาหรือเอาไปคั่วนะครับให้สุกนะครับและพริกที่ใช้นะครับวันนี้ผมใช้พริก3อย่างเลยนะครับมีพริกเขียวใหญ่นะครับพริกหยวกและก็ตามด้วยพริกแดงนะครับเป็นพริกชี้ฟ้านะครับเพิ่มสีสันให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปรุงรสความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะครับเครื่องปรุงไม่เยอะครับทีนี้เราไปทำด้วยกันดีกว่าครับ ทีนี้เรามาโขลกน้ำพริกหนุ่มด้วยกันครับเริ่มต้นที่หอมกระเทียมย่างนะครับตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาโขลกตรงนี้ก่อนเลยครับ คุณหอมกระเทียมที่นำไปปิ้งไฟเนี่ยครับกลิ่นหอมมาก เอาละครับตำให้แหลกประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ตามได้เลยครับกับพริกที่เรานำไปย่างไว้นะครับทั้งพริกเขียวพริกหยวกนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงด้วยสีสันจะสวยโขลกต่อครับ ก็โขลกพริกของเราไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้อย่าโขลกแรงมากนะครับในพริกหยวกของเราเนี่ยจะมีน้ำเยอะนะระวังมันกระเด็นเข้าตาล่ะครับ <laughs> ต้องระวังต้องระวัง เอาละได้ที่แล้วครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ กระชับรสชาติครับครึ่งช้อนชานะครับกับผงชูใจนะจ๊ะ <laughs> ตายยินโมโตะความเปรี้ยวมาจากน้ำมะนาวบีบสดนะครับปืด ความเปรี้ยวนี่ตามใจชอบได้เลยนะครับ ความเค็มอีกอย่างมาจากน้ำปลานะครับ1 ช้อนโต๊ะครึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับผม สีสวยมากดูสิฮะคุณผู้ชมทีนี้ก็ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ ความเปรี้ยวได้ความเค็มพอดีพริกหยวกนะครับจะให้ความเผ็ดที่ไม่เยอะนะครับความเผ็ดนี่ละมุนละไมคุณแม่กินได้แน่นอนโอเคไปจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับน้ำพริกหนุ่มนะครับงานนี้ลำขนาดไปกินข้าวกันด้วยกันดีกว่าซิมเบิงจักหน่อย สำหรับเมนูหน่อไม้ผัดหมูสับนะครับไม่ยากครับเริ่มต้นที่หมูสับของเรานะครับ3ขีดหน่อไม้ต้มนะครับแล้วก็นำมาซอยนะครับเป็นเส้นๆนะครับ1ถ้วยแล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะครับความเผ็ดตามใจชอบนะครับผักหอมๆวันนี้ใช้โหระพานะครับจะหอมดีครับไปผัดด้วยกันดีกว่า เมื่อน้ำมันของเราร้อนแล้วก็ลงพริกกับกระเทียมได้เลยครับ แล้วก็เตรียมน้ำล้างครกได้เลยครับงานนี้ต้องใช้ซะหน่อยผัดพริกกับกระเทียมของเราให้สุกหอมก่อนนะครับ เอาละคุณแม่จามละ <laughs> พริกกระเทียมหอมนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับกับหมูสับของเรานะครับ ผัดหมูสับเลยครับ ทีนี้ก็เติมน้ำล้างครกสักหน่อยนะครับ งานนี้แม่จามลั่นบ้านแล้ว เอาละเมื่อหมูสับของเราสุกแบบนี้นะครับก็ลงได้เลยนี่ครับหน่อไม้ต้มนะครับหน่อไม้จากโรงสี ทีนี้ก็เติมน้ำล้างครกได้เลยครับ หน่อไม้ต้มนะครับสุกแล้วนะครับทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ กระชับรสชาติไปเลย1ช้อนเก๋ๆนะครับผงปรุงรส1ช้อนชาตัดหวานนิดนึงนะครับด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ2ช้อน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับทีนี้ต้องชิมเบิ่งจักหน่อยดูที่ว่าจะเป็นจังใด ความเผ็ดได้ความเค็มได้พอดีความหอมความนัวลงตัวเป๊ะเมนูนี้ทำไม่ยากจริงๆครับคุณผู้ชมจบท้ายนะครับซอสหอยนางรมสัก2ช้อนเพิ่มความนัว คุณกลิ่นหอมได้ดังใจจริงๆอ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับจบท้ายอีกอย่างก็คือผักหอมๆวันนี้โหระพาครับลงไปเลยใครชอบกะเพราใช้กะเพราได้นะครับผัดให้โหระพาสุกแล้วก็ไปจัดจานกันได้เลยครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูบ้านๆอร่อยๆครับหน่อไม้ต้มผัดหมูสับใบโหระพาครับ
เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกหนุ่มค่ะ
เสร็จแล้วครับแคบหมูกรอบกรอบครับ
<laughs> ก็ของมันคู่กันนะเนาะน้ำพริกหนุ่มก็ต้องมีแคบหมูสิ
เสร็จแล้วครับกับหน่อไม้ผัดหมูสับนะครับ วันนี้ใช้หน่อไม้สดครับ
ว้าวธีรพัฒน์อันไหน
เสร็จแล้วครับกับของโปรดของผมครับ
นั่นก็คือ
ผัก ดอง
<laughs> เมนูง่ายๆวันนี้พาขึ้นเหนือนะครับน้ำพริกหนุ่มแต่คนทำมันไม่หนุ่มแล้ว
ยังนุ่มอยู่ครับ
<laughs> โอเค
ไม่ยอมครับยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมใช่ไหม
ใช่ครับ
สูตรนี้น้ำพริกหนุ่มไม่ใส่ปลาร้าแต่ว่าอีกถ้วยนึงเนี่ยผมแอบใส่ปลาร้านะครับแล้วก็เติมความเผ็ดอีกนิดหน่อยชิมให้ผมหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
จ้า
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
อ้าวกินข้าวด้วยกันนะหนูเอาเว้นไป2-3 วันมาเจอกันอีกแล้วลูก
ก็ฝนมันตกกันเนอะ
มากินข้าวด้วยกันลูก
เนาะอีกอย่างหนึ่งอ่ะมีคนปลื้มใจคุณแม่ครับ เขาบอกเสียกิจเสียกิจเขาให้เรียกว่าพี่กิจในหัวเขาเอง
ในหัวข้าวสารครับ
หนูกีด
ครับ
มากินข้าวกับแม่ลูกเอ้ย
<laughs>
มากินข้าวกับแม่เร็ว
ป่านนี้ก็ยิ้มแก้มแตกแล้ว
ครับ
เขาบอกเขายิ้มทุกทีเวลาแม่เรียกกินข้าวอ่ะ
ครับ ผัดหน่อไม้อร่อยครับกรอบมากครับ
หน่อไม้สดช่วงนี้มันยังเยอะอยู่
ใช่ครับแล้วก็กลิ่นหอมโหระพานะครับ
อ่ะทีนี้ทุกคนลองนะครับวุฒิชัยหนูลองตัวนี้เลยลูกนี่มันต้องอย่างนี้แล้วก็ตามด้วยไข่คนไข่คั่ว ของคุณแม่
ไข่
แม่จ๋ากินได้นะ
ค่ะ
ทีนี้ของคู่กันหยิบไปใส่ชามของตัวเอง
ครับ
ครับ
น้ำพริกหนุ่มอ ร่อย
เขาบอกว่าล่ำขนาด
ล่ำขนาด
โอ้ยใช้เสียงเป็นด้วยล่ำขนาดเนี่ยครับคุณผู้ชมของมันเข้ากันจริงๆนะของบางอย่างถ้วยนี้ใส่น้ำปลาร้านะครับ
ครับ โอ้โหเสียง
ดีชาจังเลย คนมีฟัน
อืม
ลำแต่แต่เจ้า
ทำ
เหนือดิ
อ่า
หลังจะแต่เจ้า
ทีเป็นไงบ้าง
ครับ ล่ำขนาด
เออต้องอย่างนั้นแหละทีจำได้ไหมที่ถามตาว่าน้ำพริกหนุ่มมาทำเหมือนกับน้ำพริกตาแดงหรือเปล่า
ครับ
นี่แหละคือน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกหนุ่มนะครับคุณผู้ชมบางคนก็จะใส่เนื้อปลาทูก็ได้นะแม่เนาะ
เอาได้
ตัดด้วยปลาร้าก็ได้จริงๆ
ใส่ปลาย่างก็ได้โขกไปด้วยกันนะ เอาน้ำปลาร้าใส่
ตาครับ
ครับ
อันนี้นี่ตาใส่พริกหยวกด้วยไหมครับ
<laughs> ใส่พริกหยวก3อย่างเลยลูก
ตาครับแล้วอย่างที่เขาใส่พริกหยวกอย่างเดียวอ่ะที่ผมเคยเห็นอ่ะ
ก็เขาก็ใส่แค่พริกชนิดเดียวไง
อ๋อก็คือน้ำพริกหนุ่มเหมือนกัน
ใช่
ผมเคยกินอ่ะไอ้ที่มันเป็น
อืม
น้ำพริกหนุ่มนี่แหละเป็นพริกหยวกอย่างเดียว
อืม อืม
แล้วเขาจะทำแบบเค็มออกเค็มหน่อยนึง
เจ้าของตาล่ะเค็มไหม
หวานครับ
หวานอะไรไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ครับออกพอดีเลยครับ
ออก
<laughs> เอ้ยดูก็กลับลำเร็วมากนะ
ครับ
ออกเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ
อืม
กินกับแคบหมูครับโอ้โหสู้ฟันได้มาก
คุณแม่ทานได้ไหมเนี่ย เผ็ดมากไป
ได้ก็กินได้
พริกหยวกเวลามันย่างแล้วมันจะหอมจริงนะครับแม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าจะขึ้นเหนือกับน้ำพริกหนุ่มนะครับน้ำพริกตาแดงของเราก็ยังอยู่นะครับ ทำติดตู้วะวิธีทำก็บอกแล้วนะครับ จ๋าแต่เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรกัน
ไปทำซุ้มครับ
แล้วเกิดกิจกรรมอะไร
กิจ
วันภาษาไทยครับ
ภาษาไทย
ครับ
อ่ะ
ค่ะวันภาษาไทยแล้วก็วันสุนทรภู่ค่ะ
ว้าว
ตอนพักเที่ยงค่ะตาเขามีการขายของค่ะก็เลยไปตั้งบูธขายของกันค่ะ
โอ้โห
ครับอย่างนี้ธีรพัฒน์ไม่พลาดครับพระอภัยมณีครับ
ตาคะเตรียมของไปตั้งเยอะไม่กี่ชั่วโมงค่ะขายหมดเกลี้ยงเลย
ครับ โอ้โห คนเข้ามาเที่ยวเยอะสิผมว่ากิจกรรมพวกนี้มันน่าสนับสนุนนะครับก็เด็กๆเนาะก็มีกิจกรรมร่วมกับคุณครูร่วมกับทางโรงเรียนครับแม่
อืม
น่าสนับสนุน
ดี
อีกอย่างนะคุณผู้ชมขออวดไม่รู้จะอวดอะไรอวดผัก <laughs> นี่ก็คือหน่อเอื้องนะครับใช่ไหมครับแม่
อืม
หน่อเอื้อง
หน่อเอื้องอร่อย
อร่อยได้ดวงใจ
หรือลองกินดิทีหน่อเอื้องอ่ะอร่อยนะมันเคี้ยวมันแล้วมีฟันอ่ะ
เห็นไหมคนชอบความแซ่บตักทีเป็นน้ำพริกเป็นร้อย
พริกเต็มช้อนนะ
อันนี้ทุกคนจะต้องทดลองทีมาก่อน
ครับ
อ่ะฮะ
โอ้โหน้ำพริกเต็มถ้วยเลย
จริงๆเชื่อสิน้องจ๋าต้องลอง
เหมือนหน่อไม้ไหมครับ
ลองสิครับ
ผม
วุฒิชัยต้องลองครับอ่ะทุ่งลอง
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ตักน้ำพริกหนุ่มให้หน่อยครับ
ได้เลยอ่ะสูตรนี้นะ
ตาครับ
ครับ
อร่อยครับ
ทีนี้รู้หรือยังว่าผักบ้านๆแบบนี้อร่อย
ครับ
ขมที่ไหนล่ะไม่ขมหรอก
อร่อย
ยกเว้นเนี่ยนะไม่เอานะ
มาลอง
มันนี่นะเคี้ยว
อืม อืม
นุ่มมากเลยค่ะตา
ใช่แล้วก็จะมีความ หนึบๆเนาะไม่มีความขม
ใช่ครับ พ่อครับอร่อยด้วย
เนี่ยแกงไก่อย่างดีเลยนะลุงเนี่ยแกงไก่อะ
เนาะ
แต่กะทินะ
แกงเผ็ดไก่เนาะ ผักชนิดนี้นะครับผมซื้อมาที่ตลาดเทศบาลไทรงามนะครับ นานๆก็จะมีมาขายสักทีหนึ่ง
ปีนึงลูกปีนึงถึงจะได้กินเพราะมันของป่า
ครับ อืม
ขึ้นในป่า
อืม
หน้าฝนทีนึงจะมีทีนึง
อืมนี่อีกอย่างหนึ่ง คั้นส้มผักฝีมือเจ้าทุ่งยังไม่หมดนะครับคั้นไว้เยอะ
ครับ
กับแกล้มกับน้ำพริกเนี้ยรับรองว่าหล่ำขนาด
หล่ำขนาด
<laughs> น้องจ๋าทำกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยครูให้ทำอะไรบ้างนะ ร้องอะไรนะ
มีร้องเพลงฉ่อยค่ะตา
จ๋านะ
ค่ะร้องกับเพื่อนค่ะอีก9คนรวมหนูเป็น10ค่ะ
ว้าว
อืม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ช่อยคณะหมู่
อืมโดนอ่ะ ผัดหมูกับน้ำพริกหนุ่ม อ่ะทีนี้ถามทุกคนซิน้ำพริกหนุ่มแบบเนี้ยผ่านไหม
ผ่านครับ
โอ้ <laughs> ตอบเร็วเอาไป20
ผ่านครับ
อ่าบางทีหรอ
ผ่านครับ
ลำบ่ลำ
รู้ไหมลำแปลว่าอะไร
อืม
ล่ำขนาด
อร่อยไง ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่น้องจ๋าให้ผ่านไหม
ใช่ใช่
ผ่านค่ะตา
ครับลำก็
หลังก็
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
คนเชียงใหม่ก็บอกว่าหลังก็
กินได้แบบนี้ถือว่าผ่านไหม
ได้กินได้ทาน
ผ่านครับผักนี้ก็
อืม
อร่อย
อร่อยครับกินแล้วเหมือนแบบนุ่มละลายในปากครับ
ก็จริงโอ้ยเหลือกำสุดท้ายเนี่ยไปแย่งชิงตบตีกับเขามากว่าจะได้คือตบคว่ำเลยนะบอกตรงนะเรานะที่โดนตบคว่ำไม่ใช่เขาเอาละครับคุณผู้ชมครับเมนูขึ้นเหนือวันนี้นะครับกับพริกหนุ่มแสนอร่อยจริงๆทำไม่ยาก
โอ้โห
วัตถุดิบไม่เยอะและกลิ่นจะหอมมากส่วนเมนูนี้ช่วงนี้นะครับหน่อไม้สดออกเยอะก็ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็ผัดใส่หมูใส่ไก่ใส่เนื้อแล้วแต่ได้เลยครับส่วนน้ำพริกตาแดงแบบนี้ทำติดครัวไว้เลยครับจริงๆหิวเมื่อไหร่แค่เจียวไข่หรือต้มไข่แล้วก็ได้กินแล้วจริงๆครับ
ส่วนผักดองผมก็อยากให้ลองทำครับ
อืม
ขนาดดองนานก็ยังแบบมีความกรอบครับแล้วก็เปรี้ยวพอดีพอดีครับ
พอเปรี้ยวได้ที่เราก็นำเข้าตู้เย็น
ใช่ครับ
ผักจะกรอบ
ซึ่งตอนแรกแบบรสชาติจะแบบเฟื่อนๆขมๆหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายคร
คัรับ
บ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับล้ำขนาดครับ <laughs> ไปเจอกันครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เจอกับใครครับ
เจอกับพวกเราครับ
หนูเอ้ย
ครับ
อิ่มแล้วนะลูกแม่อิ่มแล้วหนูอิ่มยัง เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ แม่มานั่งกินข้าวให้ดู
ไปเหนืออยู่ดีลงใต้ไปลงอีสาน
ลงอีสานเนี่ย
เอาเนอะ
ลำปะล่ะ
ล่ำครับ
โอ้อันนี้เสียงชัดเจน